ต่อกันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีการมอบบ้านตามโครงการกาชาดรวมใจซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้เทิดพระเกียรติครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา นายวรพันธ์สุวรรณนุชนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีครับพร้อมด้วยนางมัทนาสุวรรณนุชนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรีคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นจิตอาสาในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีมอบบ้านนะครับตามโครงการกาชาดรวมใจซ่อมบ้านผู้ยากไร้เทิดไท้เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยได้มีการมอบให้แก่นางถวิลนำมบุตรนะครับบ้านเลขที่ 81 หมู่ที่ 3 ตำบลวังตะเคียนและนางอุไรสิงห์เปลี่ยนบ้านเลขที่ 31 หมู่ที่ 13 ตำบลเมืองเก่าพร้อมกับมีการมอบสิ่งของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคเมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวสิรินธรเบอร์ 1นะครับที่ได้จากการขยายผลจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีและเมล็ดพันธุ์ผักชนิดอื่นๆครับเพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจ ส่วนที่เพชรบุรีครับนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและก็มอบบ้านตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้และด้อยโอกาสงบประมาณจากสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จำนวน 3 หลัง ซึ่งทุกครัวเรือนครับก็เป็นครัวเรือนเป้าหมายที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัยโดยทุกฝ่ายทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกผู้แทนราษฎรครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้พ้นความเดือดร้อนทางนี้ครับก็ได้มีการปรับปรุงสภาพพื้นบ้านสภาพห้องน้ำหลังคาฝาบ้านนะครับเพื่อให้ผู้ยากไร้และก็ผู้ด้อยโอกาสสามารถเข้าพักอาศัยได้และนอกจากปัจจัยวัสดุการก่อสร้างแล้วนะครับผู้บริหารท้องถิ่นก็ยังมีเงินนะครับมอบให้เป็นขวัญถุงที่จะช่วยในการค่าน้ำค่าไฟนะครับที่จะช่วยอย่างเต็มที่เพื่อเป็นการเติมเต็มความสุขให้กับประชาชนครับ